สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ บรรยากาศในช่วงเช้านะคะเนี่ยตอนนี้กำลังมาเกี่ยวหญ้านะคะ วันนี้พังบุญหลาย ก็คงจะถูกใจนะคะวันนี้มีหญ้าใบข้าวค่ะ มาเจอหญ้าใบข้าวเต็มเลยค่ะ อยู่ในพื้นที่ สับปะรดของเขานะคะ แล้วก็ในสวนป่ายางของเขาค่ะ ถ้าเจอเจ้าของก็จะขออนุญาตอยู่นะคะเพราะว่าเราบางทีอาจจะบุกที่ของเขา เดี๋ยวเขาก็หาว่าเรามาขโมย ของของเขานะคะ ก็มีเยอะนะคะนู่นไปจนสุดหูสุดตาเลยค่ะวันนี้ วันนี้ได้มาเจอหญ้าใบข้าวดีใจกับบุญหลาย เขาจะได้กินหญ้าเพราะว่าเขาไม่ได้เจอหญ้าแบบนี้นานแล้วนะคะตั้งแต่ ประมาณสามเดือนแล้วมั้ง นี่ค่ะวันนี้ลูกชายก็ไม่ได้ไปทำงานเอามาเกี่ยวหญ้าช่วยนะคะ ส่วนมากก็จะมาหาแบบนี้แหละค่ะตามคลองน้ำนะคะ ตามคลองตรงไหนมีคลองหญ้าหญ้าเนเปียแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นนะคะก็จะมีให้พอได้เกี่ยวนะคะ แต่วันนี้ก็จะขอเกี่ยวหญ้าใบข้าวค่ะเอาเยอะๆเลย เพราะว่าช้างไม่ได้เจอหญ้าแบบนี้มา สามสี่ เดือนแล้ว วันนี้ก็น้ำหมอกเยอะเหมือนกันนะคะน้ำหมอกน้ำค้าง โอ้หญ้างามอีหลี เกี่ยวเอาคักๆเลยเด้อมื้อนี้ โดนๆสิได้พ่อหญ้าจังสี่เกี่ยวเอาไปหลายๆเลย โอ้ได้ติได้เต็มรถอยู่เด้อนี่ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเกี่ยวหญ้าก่อนนะคะ โอ้ จะเกี่ยวให้แบบเยอะๆเลยค่ะสมกับที่ บุญหลายไม่ได้กินมานานนะคะ มันอยู่ในพื้นที่ป่ายางของเขานะคะ เมื่อกี้ก็เจอเจ้าของเขาแล้วก็ขอเขาเรียบร้อยแล้วค่ะเขาก็อนุญาตให้เกี่ยวนะคะ ก็แบกไกลพอสมควรนะคะ ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะจะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวไปเอาบุญหลายต่อ ค่ะก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าคุณยายบุญหลายเขาจะไปทำอะไร คุณยายเขากลัวรถค่ะ อ๋อ คุณยายเขาแอบมาถูต้นตาลนะคะ ว่าต้นข้างนอก ต้นข้างนอกเขาจะ มีช้างไปจองหมดแล้ว ไม่มีต้นว่างนะคะ บุญหลายก็เลยได้เข้ามาถูต้นตาลข้างในค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดที่ ทัวร์รับแขกนะคะ อันนี้เป็นจุดจุดที่สองค่ะ จุดที่หนึ่งอยู่อยู่ตรงน้องใหม่ผูกนะคะ พ่อละบ่ยาย คือถือเศร้าเร็วเถอะ
ยังออกกำลังกาย มา
สงสัยคุณยายบ่คันมากมื้อนี้ คุณยายไม่คันนะคะ คุณยายหายคันแล้ว <laughs> เอาคุณยายมาทดสอบค่ะ เพราะว่าไม่ได้ทำงานนานแล้ว เอาเขามาทดสอบดูว่าเขาจะ ยังจำได้อยู่หรือเปล่าว่าเคยเดินตรงนี้นะคะ เวลารับแขกก็จะเอาเข้ามาอย่างนี้แหละค่ะ เอาเข้าไปตามลำดับนะคะ ฮะ เอียงเอาตัว คุณยาย พุงติดกับเหล็กตัวนี้นะคะ ไม่ได้ทำงานนานอ้วนมากก็เลย พุงก็เลยติดนะคะเนี่ย พุงเขาจะเบียด เบียดกับเหล็กค่ะ ถ้าเกิดว่ารับแขกอีหลีจะได้สีได้ย่างละย่ายอ้วนแห้งพุงติดนี่ แขกเขาก็จะขึ้นตรงนี้นะคะเนี่ยฝั่งข้างบนนี้นะคะ เขาจะยืนก็ก็เข้าตามช่องนะคะ แล้วก็รับแขกเสร็จก็จะเดินไป เดินไปฝั่งนู้นนะคะเดินอ้อมไปแล้วก็วนกลับมาค่ะ เวลาไม่มีแขกมาก็จะยืนรอกันตรงนี้เต็มเลยนะคะช้างแต่ละเชือก แต่เวลาถ้ามีแขกมาก็จะเข้ามาจุดนี้แหละค่ะ เข้ามาทีละจุดทีละจุดรับแขกนะคะ เดี๋ยวจะพาบุญหลายไปล้างตัวแล้วนะคะ ก็พาเขามาทดสอบเรื่อยๆค่ะเพราะว่า ทดทบทวนความจำของเขานะคะกลัวเขาจำไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นศาลประกรรมของ ช้างนะคะที่ ผู้จัดการทำไว้ให้ค่ะ อันนี้ก็คือจุดรับแขกอีกจุดหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าเกยหนึ่งเกยสองนะคะ เกยหนึ่งเกยสองอยู่ข้างในนะคะ อันนี้แม่ลำดวนนะคะแม่ลำดวนเอามาผูกมัดเรียบร้อยแล้ว กับพังเดือนเพ็ญค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูบุญหลายอาบน้ำต่อ ดูช้างก็ให้ดูที่หางนะคะดูนางก็ให้ดูที่แม่ ช้างหางตรงอย่างนี้เป็นช้างที่นิสัยดีนะคะ ไม่ดื้อค่ะ เดี๋ยวตามไปที่อ่างเลยค่ะ นี่ค่ะมาเจอมาถึงอ่างแล้วนะคะ วันนี้บุญหลายมาเจอกับสาวน้อยอีกแล้วค่ะ ทางสาวน้อยก็กำลังอาบน้ำอยู่นะคะ คุณยายกินน้ำอยู่นะคะ อ๋อคุณยาย คุณยายพังคำมูลก็มาแล้วค่ะ นี่ค่ะคุณยายพังคำมูล คุณยายก็จะมาอาบน้ำเหมือนกันนะคะ รอก่อนนะคะคุณยาย ให้คุณยายบุญหลายอาบก่อนค่ะ เพิ่งกลับมาจากเกี่ยวหญ้า ช้างก็เริ่มทยอยมารอกันแล้วนะคะแต่ละเชือกก็ควานกำลังกลับมาจากเกี่ยวหญ้ากันทุกคนค่ะ
เอาเลย บัตรราที่มวยพ่อเลย
แต่ตัวจะอยู่เรื่องไงล่ะ จ้าเอแต่ก็ประโยชน์
บนอยู่เลย บนเป็นแปลกแปลกแปลกนั่นน่ะ
บาท จะเริ่มกับบาเลยคุย
บาทตัวจรดบาทตัว
เดี๋ยวนี้บานจรดนะไปจรดตรา
น้ำวันนี้ไหลไม่ค่อยแรงนะคะก็เลยช้าหน่อยค่ะ สาวน้อย อันนี้ก็คุณยายหลาย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะและกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตามคลิปใหม่ๆในวันต่อไปด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปนะคะ นึกคำพูดไม่ออกก็เลยต้องมาทำวันนี้นะคะ
ตาตรงนี้ก็ได้แต่ผมจะไปลงตรงสาวน้อย ที่เขาสักหน่อย
คุณยายพังคำมูลค่ะกำลังจะรออาบน้ำ หลบให้คุณยายก่อนนะคะ
เร็ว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 
ไปคุณยายไปอาบน้ำ
ไป มึง มือนี่คือว่าไปเฮ็ดงานโอ้วันอาทิตย์
ไปแม่ยายไปอาบน้ำเร็ว
ฮะ
ๆยายพังคำมูลค่ะ คุณยายจะมาอาบน้ำเหมือนกันค่ะ คุณยายคุณยายพังคำมูลที่เคยเตะเจ้าแดงนะคะ ไปแม่ยายไปอาบน้ำไหม
มายายมามามา เร็ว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 
เจ้าของบ่เอิ่นกับบ่ยางเนาะยาย
ยายที่ข้าง
<laughs>
ยายหนาว
อย่าขี้ข้านอาบน้ำเลยยาย
ยายยายหนาวกล้าอาบตอนเช้า
ค่ะ
อาบตอนแรกก็น้อยยายนะ
ก็ขอบคุณ ทุกๆกำลังแรงใจนะคะก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ